จู่ๆชายคนนี้ก็พบว่าทุกๆวัน เวลารอบตัวเขาจะหยุดเดินหนึ่งชั่วโมง และมันก็ทำให้เขาได้พบกับบางสิ่ง ที่เปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล Love's Stoppage Time ก่อนจะเริ่ม วันนี้ผมมีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำ Netflix Premium ราคา หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทต่อเดือน จากปกติ สี่ร้อยสิบเก้า บาท มีซีรีส์ ภาพยนตร์ การ์ตูน ให้รับชมมากกว่า หนึ่งหมื่น เรื่อง สามารถดูได้ทุกแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็นมือถือ แท็บเล็ต หรือว่าบนทีวีก็รับชมได้ ประวัติการดูไม่มีหาย ไม่ต้องใช้โปรไฟล์ร่วมกับใคร มาคนเดียวก็ได้ราคาถูก มีทีมงานคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สมัครก็ง่าย ต่ออายุ หรือยกเลิกได้ตลอดไม่ผูกมัด สนใจแอดไลน์หรือสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอได้เลยครับ แล้วอย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรานะครับ ชายหนุ่มคนนี้มีชื่อว่าทาคาชิ เขาเป็นนักเรียนที่ตั้งมั่นว่าเขาจะเข้าโรงเรียนแพทย์ให้ได้ วันหนึ่ง ระหว่างที่ทาคาชิกำลังเรียนอยู่ตามปกติ พอถึงเวลาเที่ยงสิบห้านาที จู่ๆ เรื่องแปลกๆก็เริ่มเกิดขึ้น เวลารอบตัวของทาคาชิมันหยุดเดิน ทุกคนในห้องรวมถึงอาจารย์ตัวหยุดนิ่ง ตอนแรก ทาคาชิก็คิดว่าเขาโดนแกล้ง แต่พอออกไปข้างนอกห้อง เขาก็พบว่าเวลามันหยุดนิ่งไปจริงๆ ด้วยเหตุผลบางอย่าง เวลามันหยุดเดินไปสำหรับทุกคน ยกเว้นเพียงแค่ทาคาชิ เขาขี่จักรยานมาเรื่อยๆตามเมือง มันมีเพียงแค่ตัวเขาจริงๆ ที่สามารถขยับได้ในขณะเวลาที่หยุดเดิน ทาคาชิมาถึงสวนสาธารณะ เขาเดินไปแตะน้ำพุที่หยุดนิ่ง น้ำกลับมาไหลทันทีหลังเขาแตะมัน ทาคาชิตัวเปียกชุ่ม ตอนนั้นเอง ทาคาชิก็มองไปเห็นหญิงสาวที่กำลังหัวเราะ ซึ่งนั่นก็หมายความว่า เธอเองก็สามารถขยับได้ในขณะที่เวลาหยุดเดิน ทาคาชิกำลังจะพูดกับเธอคนนั้น แต่ว่าจู่ๆ ทาคาชิก็กลับมาอยู่ที่ห้องเรียนในช่วงก่อนที่เวลาจะหยุด ตัวของเขาแห้ง เหมือนไม่เคยเปียกน้ำจากน้ำพุนั้น ทาคาชิถึงกับช็อกไปเลยกับสิ่งที่เกิดขึ้น เขากลับไปที่บ้านในตอนเย็น ทาคาชิอาศัยอยู่กับพ่อของเขา ทั้งสองแทบจะไม่คุยกันเลย วันต่อมา ทาคาชิมาที่ห้องสมุด เขาเดินไปชนกับชายคนหนึ่ง มันเป็นเวลาเที่ยงสิบห้าพอดี เวลาหยุดเดินอีกครั้ง ทาคาชิรีบไปที่สวนสาธารณะ เพื่อคุยกับหญิงสาวคนนั้น เธออาจจะรู้อะไรบ้างก็ได้เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่พอไปถึง เธอคนนั้นกลับไม่อยู่ที่เดิมกับเมื่อวาน ทาคาชิไปที่โรงเรียนของหญิงสาวคนนั้น พอจำเครื่องแบบโรงเรียนได้ พอมาถึง ทาคาชิก็พบกับเธอ ที่กำลังนอนเล่นอยู่ที่สนามหญ้าของโรงเรียน ทาคาชิปลุกเธอ หญิงสาวคนนั้นตกใจมาก เพราะนึกว่าเขาเป็นพวกโรคจิต ทาคาชิขอโทษที่ทำให้เธอตกใจ เขาตามหาเธอเพราะมันมีแค่พวกเขาสองคนเท่านั้น ที่สามารถขยับได้ในขณะที่เวลาหยุดเดิน ทั้งสองพูดคุยกัน แต่ก็ไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง ตอนนั้นเอง หญิงสาวคนนั้นก็มองไปเห็นคนขับรถที่กำลังหลับระหว่างขับรถ เขากำลังจะชนเด็กนักเรียนและส่งพวกเขาไปต่างโลก หญิงสาวคนนั้นพยายามจะหยุดมัน แต่ทาคาชิก็บอกว่าสิ่งที่พวกเขาทำไประหว่างเวลาหยุด พอเวลากลับมาเดิน ทุกอย่างก็จะถูก reset เหมือนไม่เคยเกิดขึ้นอยู่ดี ทาคาชินึกขึ้นมาได้ เขาค้นของในรถจนเจอเข้ากับเบอร์โทรศัพท์ของคนขับรถ ทาคาชิว้าวกลับมาที่ห้องสมุด เวลากลับมาเดินอีกครั้ง ทาคาชิรีบโทรไปหาคนขับรถ เขาเลยมุ่งหน้าไปยังสถานที่นั้น เด็กทุกคนปลอดภัย แผนการของเขามันได้ผล หญิงสาวคนนั้นเองก็มาที่นี่เหมือนกัน เธอชมว่าเขาหัวแหลมมากที่คิดเรื่องนั้นได้ ทั้งสองสัญญาว่าจะมาพบกันอีกครั้งในช่วงที่เวลาหยุดเดิน เธอแนะนำตัวว่าเธอชื่อชิโนมายะ วันต่อมาพอเวลาหยุดเดิน ทั้งสองคนก็มาพบกันที่สวนสาธารณะ ชิโนมายะมานั่งวาดภาพ ทาคาชิบอกว่าสุดท้ายพอเวลากลับมาเดิน ภาพนั้นก็จะหายไปอยู่ดี แต่ชิโนมายะบอกว่าถึงจะเป็นแบบนั้น แต่ภาพนี้มันก็ยังอยู่ในความทรงจำของเธอ หลังวาดเสร็จ ทั้งสองก็ขี่จักรยานไปเล่นด้วยกันจนทั่วเมือง พวกเขามานอนคุยกันที่สนามหญ้า ทาคาชิตั้งชื่อตอนที่เวลาหยุดเดินนี้ว่า ช่วงเวลาที่สูญหาย เขาพยายามจะชวนชิโนมายะเดทแต่ก็ไม่กล้าพอ เธอสังเกตเห็น ชิโนมายะเลยชวนให้ทาคาชิมาเจอกันอีกพรุ่งนี้ ทาคาชิกลับบ้านมาเตรียมอาหารอย่างมีความสุข แต่พอพ่อกลับมา ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป ทาคาชิโกรธพ่อมากในตอนที่แม่ของเขาเสียชีวิต พ่อกลับเอาแต่ทำงานและไม่เคยมาเยี่ยมแม่เลยสักครั้ง ทั้งสองคนจึงแทบไม่คุยกันเลยนับจากวันนั้น วันต่อมาในช่วงเวลาที่หยุดเดิน ชิโนมายะกับทาคาชิก็มาพบกันที่สวนสาธารณะ ชิโนมายะบอกว่าเธออยากเล่นแทมโพลีน เธออยากเล่นมันมาตลอดแต่ก็ไม่กล้าพอ ทาคาชิมองชิโนมายะเล่นแทมโพลีนอย่างสนุกสนาน พอเล่นเสร็จ ทาคาชิก็เปิดข้าวกล่องที่เขาเตรียมมาให้ ตอนแรก ชิโนมายะก็ดูไม่กล้าจะกิน ทาคาชิคิดว่าเธอกลัวอ้วน เขาเลยบอกว่าเธอกินได้เต็มที่เลย เพราะพอเวลากลับมาเดิน ทุกอย่างก็จะถูก reset นั่นก็หมายความว่าเธอจะไม่เคยกินมันเข้าไป ทั้งสองกินข้าวและคุยกันไปเรื่อยๆ พวกเขาคุยกันมาถึงเรื่องความฝัน ทาคาชิบอกว่าเขายอมแพ้ไปแล้ว ซึ่งชิโนมายะก็บอกว่าเขาไม่ควรทำแบบนั้น ทาคาชิลุกขึ้นไป เขาเผลอผลักชิโนมายะล้มลงไปกับพื้น เวลากลับมาเดินอีกครั้ง เรื่องตัดมาที่หมอที่ชื่อว่าอาซามิ เขาเข้ามาเยี่ยมภรรยาที่ป่วย ภรรยาของอาซามิป่วยหนักมาหลายปีแล้ว โอกาสที่เธอจะดีขึ้นหรือกลับมาหายดีก็แทบจะไม่มีเลย ภรรยาของอาซามิชอบวาดรูปมาก อาซามิดูแลภรรยาเป็นอย่างดีมาตลอด ซึ่งนั้นก็ทำให้ภรรยาแอบคิด ว่าเธออาจจะเป็นภาระของเขา กลับมาที่ทาคาชิ ขณะที่เขานอนอ่านการ์ตูนอยู่ เวลาก็หยุดลงอีกครั้ง เขารีบปั่นจักรยานไปที่สวนสาธารณะ ชิโนมายะมารออยู่แล้ว ทั้งสองกล่าวขอโทษกันและกันสำหรับเรื่องเมื่อวาน พวกเขาตัดสินใจจะไปเดทกันที่บ้านของทาคาชิในวันพรุ่งนี้ ทาคาชิพาชิโนมายะไปปั่นจักรยานเล่นอีกครั้ง ทั้งสองมานอนพักกันที่สนามหญ้า ทาคาชิกำลังจะจูบชิโนมายะ แต่เขาก็ว้าวกลับมาที่ห้องซะก่อน พอเวลากลับมาเดิน อีกด้านหนึ่ง อาซามิกับภรรยาได้เริ่มมีปัญหากัน ภรรยาบอกว่าเธอไม่อยากอยู่กับอาซามิอีกต่อไปแล้ว เธอจะย้ายไปอยู่โรงพยาบาลในเมือง แล้วก็ใช้เวลาที่เหลืออยู่กับตัวเอง อาซามิพยายามขอร้องให้เธอไม่ทำแบบนั้น แต่ภรรยาก็บอกว่าเธอตัดสินใจไปแล้ว วันต่อมาหลังเวลาหยุดเดิน ชิโนมายะก็มาหาทาคาชิที่บ้าน เธอแต่งตัวสวยมากจนทำให้ทาคาชิถึงกับตกใจ เขาเชิญเธอเข้ามาในบ้าน ทาคาชิทำอาหารมากมายรอเธอไว้แล้ว ทั้งสองกินข้าวและพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน ทาคาชิถามถึงอนาคตของชิโนมายะ ซึ่งดูเหมือนว่าเธอจะไม่ค่อยอยากตอบ ชิโนมายะพยายามเลี่ยงไปพูดถึงไทม์แคปซูลที่เธอเคยฝังเอาไว้ในตอนเด็ก เธอเขียนและวาดความฝันของเธอสมัยเด็กเอาไว้ในนั้น มันนานมากจนเธอเองก็ลืมไปแล้ว ทาคาชิถามว่าทำไมเธอถึงไม่ไปขุดมัน ซึ่งชิโนมายะก็บอกว่าตอนนี้ตรงนั้นมันกลายเป็นบ้านคนไปแล้ว หลังกินข้าวเสร็จ ทั้งสองก็มานั่งกินเค้กช็อกโกแลตด้วยกัน ทาคาชิชวนชิโนมายะไปดูดอกไม้ไฟด้วยกัน แต่แล้วเขาก็ต้องถึงกับช็อก เมื่อชิโนมายะบอกว่าพวกเขาจะไม่ได้พบกันอีกแล้ว เวลากลับมาเดินต่อ ทาคาชิถึงกับงงว่ามันเกิดอะไรขึ้น ในวันต่อมาหลังเวลาหยุดเดิน ทาคาชิก็รีบไปหาชิโนมายะ เขาหาเธอไม่เจอเลยไม่ว่าจะเป็นที่ไหน ทาคาชิไปถามเพื่อนร่วมชั้นของชิโนมายะ ซึ่งเขาก็ต้องถึงกับช็อกไปเลย เมื่อรู้ว่าชิโนมายะป่วยเป็นโรคร้าย ทาคาชิรีบไปที่โรงพยาบาลในทันที เขาได้พบกับชิโนมายะ เธอป่วยเป็นโรควิลสัน โอกาสรอดของเธอมันน้อยมาก ทางรอดเดียวของเธอคือการปลูกถ่ายตับ ไม่มีใครในครอบครัวของเธอที่สามารถนำตับไปปลูกถ่ายให้เธอได้ และยิ่งไปกว่านั้น การจะบริจาคตับเพื่อปลูกถ่าย มันก็ทำได้เฉพาะคนในครอบครัว ความหวังของเธอจึงหมดไปแล้ว ปรากฏว่าวันที่เวลาเริ่มหยุดเดิน มันก็คือวันที่ชิโนมายะรู้ว่าไม่มีใครบริจาคตับให้เธอได้ ทาคาชิบอกว่าเขาจะไปลองตรวจ เผื่อว่าเขาจะบริจาคได้ ชิโนมายะไล่เขาไป เธอจะมีชีวิตอยู่ได้อีกแค่หกเดือนเท่านั้น ดังนั้น เธอจึงไม่อยากเจอหน้าเขาอีก พอกลับมาถึงบ้าน ทาคาชิก็เริ่มหาข้อมูลเกี่ยวกับโรควิลสัน ผู้ป่วยโรคนี้จะไม่สามารถกินช็อกโกแลต กุ้ง หรือสาหร่ายได้ นั่นแปลว่าที่ชิโนมายะไม่ยอมกินข้าวกล่องในตอนแรก มันก็เพราะว่านั่นคือของที่เธอกินไม่ได้ แต่พอรู้ทุกอย่างจะ reset หลังเวลากลับมาเดิน เธอก็เลยกินมันได้อย่างมีความสุข ทาคาชิรีบกลับไปที่โรงพยาบาล เขามาที่ห้องของชิโนมายะ และได้เจอกับหมออาซามิ ทาคาชิขอร้องให้หมออาซามิช่วยตรวจว่าเขาบริจาคตับให้ชิโนมายะได้ไหม แล้วทาคาชิก็ต้องถึงกับช็อกไปเลย เมื่อหมออาซามิถามว่าเวลาของเขาก็หยุดเดินเหมือนกันใช่ไหม ทั้งสองขึ้นมาคุยกันที่ดาดฟ้า ปรากฏว่าเหตุการณ์ที่เวลาหยุดเดินนั้น เคยเกิดขึ้นกับอาซามิและภรรยามาก่อน เธอเองก็ป่วย และต้องการการปลูกถ่ายตับเหมือนกัน หลังจากนั้นเหตุการณ์ที่เวลาหยุดเดินก็เกิดขึ้น ทั้งสองได้ใช้เวลาด้วยกัน เหมือนเหมือนกับว่าพระเจ้าต้องการให้สองคนมาเจอกัน อาซามิมีตับที่ตรงกับภรรยา และสามารถปลูกถ่ายให้เธอได้ ในเมื่อเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับทาคาชิ เขาเองก็สามารถบริจาคตับเพื่อปลูกถ่ายให้ชิโนมายะได้เช่นกัน แต่ที่แย่ก็คือการบริจาคนั้นมีกฎอยู่ ข้อแรกคือต้องเป็นคนในครอบครัว ทาคาชิสามารถแต่งงานกับชิโนมายะเพื่อข้ามกฎข้อนี้ได้ แต่สุดท้าย ทาคาชิก็บริจาคไม่ได้อยู่ดีเพราะอายุยังไม่ถึง ยี่สิบ ทางเดียวที่จะทำได้ คือหวังว่าชิโนมายะจะรอดจนไปถึงตอนนั้น แต่หมออาซามิก็บอกว่ามันมีโอกาสน้อยมาก ทาคาชิเปิดสมุดวาดภาพของชิโนมายะดู ในนั้นเต็มไปด้วยความทรงจำของทั้งสองคน ทั้งน้ำพุที่พวกเขาเจอกัน อาหารที่ทาคาชิทำให้ และรอยยิ้มของเขา พ่อกลับมาถึงบ้าน ทาคาชิก็ถามพ่อว่าแม่ของเขาอยู่ได้นานกว่าที่หมอบอกได้ยังไง ซึ่งพ่อก็บอกว่าแม่เขาอยากเห็นสะพานที่พ่อสร้างอยู่เสร็จก่อนตาย เธออยู่ไม่ได้นานกว่าที่หมอวินิจฉัยหลายเดือน แต่สุดท้าย เธอก็ไม่มีโอกาสได้เห็นสะพานนั้น ที่พ่อไม่ไปเยี่ยมแม่ ก็เพราะอยากรีบสร้างสะพานนั้นให้เสร็จเร็วที่สุด พอได้ยินแบบนั้น ทาคาชิก็เข้าใจและหายโกรธพ่อในทันที วันต่อมาในช่วงที่เวลาหยุดเดิน ทาคาชิตัดสินใจไปที่ที่ชิโนมายะฝังไทม์แคปซูลเอาไว้ วันแล้ววันเล่า เขาใช้ช่วงเวลาที่หยุดเดินขุดหามัน ทาคาชิเจอมันในที่สุด เขานำไปให้ชิโนมายะ เธอเปิดมันและได้พบกับภาพวาดที่เป็นความฝันในวัยเด็ก เธออยากเปิดร้านขนมปัง ร้านดอกไม้ แล้วก็ร้านของเล่นเด็ก ทาคาชินำผลตรวจมาให้ดู ตับของเขาสามารถนำไปปลูกถ่ายให้เธอได้ ทาคาชิคุกเข่าขอชิโนมายะแต่งงาน เธอร้องไห้ออกมา ทาคาชิสัญญาว่าเขาจะช่วยเธอให้ได้ หลังคุยกับหมออาซามิ ทาคาชิก็พบว่าเขาสามารถบริจาคตับก่อนอายุ ยี่สิบ ได้ โดยการให้พ่อแม่เซ็นยินยอม เขากลับมาคุยกับพ่อ ทาคาชิบอกว่าการปลูกถ่ายจะใช้ตับเพียง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แค่พักฟื้นเดือนเดียวเขาก็หายแล้ว แต่การบริจาคนั้นจะช่วยชีวิตชิโนมายะ พ่อยังลังเลเพราะมันอันตรายมาก วันต่อมา งานแต่งงานของทาคาชิกับชิโนมายะได้ถูกจัดขึ้นที่โรงพยาบาล ทาคาชิใช้นาฬิกาแทนแหวนแต่งงาน พอช่วงเวลาที่หยุดเดินมันทำให้ทั้งสองได้พบกัน ตอนนั้นเอง พ่อของทาคาชิเดินเข้ามา เขาเซ็นยินยอมให้ทาคาชิสามารถบริจาคตับเพื่อปลูกถ่ายได้ เขาภูมิใจมากที่ลูกชายของเขายอมทำขนาดนี้ เพื่อช่วยชีวิตคนคนหนึ่ง ทุกอย่างกำลังจะไปได้สวย จนกระทั่งทาคาชิพบร่างของชิโนมายะที่นอนอยู่กับพื้น อาการของเธอแย่ลงจนต้องเข้ารับการผ่าตัดด่วน ทาคาชิเจอจดหมายที่ชิโนมายะเขียนทิ้งไว้ เธอขอบคุณที่เขาทำให้ชีวิตของเธอมีความสุข ชิโนมายะบอกรักเขาผ่านทางจดหมาย เวลาเดินมาถึงเที่ยงสิบห้านาที แต่มันกลับไม่หยุดเดินอีกต่อไปแล้ว นั่นก็อาจจะหมายความว่าทุกอย่างกำลังจะจบลง แต่แล้วหมออาซามิก็เดินเข้ามา หลายสัปดาห์ต่อมา ทาคาชิตื่นขึ้นมาในโรงพยาบาล เขายิ้มให้กับชิโนมายะ การปลูกถ่ายตับสำเร็จแล้ว ทั้งสองรอดชีวิตมาได้ พวกเขาจับมือกันอย่างมีความสุข ขณะเดียวกัน อาซามิก็ได้มาคุยกับภรรยา เขาบอกว่าเธอไม่ใช่ภาระของเขาเลยสักนิด เขามีความสุขมากที่ได้ดูแลเธอ อาซามิสัญญาว่าเขาจะรักษาภรรยาให้หายให้ได้ หลายเดือนผ่านไป ทาคาชิกับชิโนมายะมากินข้าวด้วยกันที่สวนสาธารณะ ตอนนี้พวกเขาสามารถมีความสุขด้วยกันนานเท่าที่ต้องการ โดยที่ไม่ต้องกลัวอะไร และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงแค่นี้ครับ